สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV นะครับ ซึ่งเราจะเล่นโหมด Carano Chess นะครับ เป้าหมายของเราคือเราจะขึ้นคอนให้ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทันขึ้นไหมนะครับ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราจะเน้นเล่นเผ่าเผ่า beast นะครับ เผ่า beast ซึ่งเป็นเผ่าที่หลายๆคนเขาบอกว่าเก่งนะครับ แล้วก็สามารถเล่นง่ายนะครับ เราจะเล่นเผ่า beast เพื่อที่จะเรียนรู้ระบบของเกมนะครับ แล้วก็ใช้ในการไต่แรงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับ บาย เกมนี้ผมว่าสนุกมากเลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นนะ นะ ผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะ ก็มาหัดเล่นอยู่นะครับ เหมือนเราต้องวางแผนใช้จ่ายแล้วก็ต้องมีความไวนะครับในการกด ส่วนมากผมจะขาดเรื่องของความไว เพราะว่าเราเราเพิ่งมาหัดเล่นนะครับ เราก็เลยเหมือนของของที่เราต้องสวมใส่หรือว่าฮีโร่ที่เราจะใช้อะไรพวกนี้นะครับ มันเลยทำให้เราแบบเรายังช้านะครับ เดี๋ยวพอเราเล่นไปนานๆเนี่ยพอเราพอเราเริ่มเริ่มคล่องเนี่ยผมว่าเราจะสามารถเล่นได้ในแรงสูงๆได้นะครับ ตอนนี้เราก็ฝึกไปก่อนนะครับ ฝึกฝนกันไปเดี๋ยวก็เก่งเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่แพทสองนะ เราจะขึ้นคอนน่าจะอีกนานอยู่นะ ถ้ามีเวลาเล่นก็โอเค แต่กลัวไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ แล้วเรามาไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้นซีซั่นด้วย เรามาเล่นตอนที่มันจะจบซีซั่นไปแล้วนะครับโอเคมาแล้วอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าซื้อมาให้หมดเลยตัวหนึ่งบาท เฮเลน ดาซี่อ่ะ ประมาณนี้เพื่อนๆ แล้วตัวที่เราจะใช้อ่ะตัวนี้ใช้ ตัวนี้ใช้หรือเปล่าอ่ะอย่างนี้เพื่อนอ่ะอ่ะตัวไหนไม่ใช้ก็ขายไป ขายไปประมาณนี้นะครับเมื่อกี้มันขึ้นมาว่ายังไงเราไม่ได้อ่าน แล้วนี่ไงหลังจากกำจัดศัตรูได้จะขโมยไอเทมมาสูงสุดสองชิ้น เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย งานเข้าแล้ว เราจะโดนขโมยไอเทมเหรอครับ เวลาโดนโดนฆ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วคนที่เล่นโหมด อ่าเขาเรียกว่าโหมดอะไรอะเพื่อน โหมดที่
As swift as the
เดี๋ยวนะ
as gentle as the forest.
แล้วคนที่เล่นโหมดที่ที่เขาเล่นแล้วเขาเล่นแบบยอมแพ้อ่ะเพื่อนแล้วยังไงของของต้องหล่นอย่างนี้เหรอ ตอนนี้เรายังไม่มีของนะถึงแม้เราตายก็ไม่มีของหล่นเอ้ยมีมีมีชิ้นหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวนะต้องดูว่าของเราหล่นไหมนะครับผมไม่เข้าใจนะเห็นมันขึ้นมาแบบเมื่อกี้ผมถ้าผม อ่านหรือว่าตีความหมายผิดก็ ก็เพื่อนๆก็แนะนำหน่อยนะครับว่ามันคืออะไรเมื่อกี้ที่ผมอ่าน เดี๋ยวไอเทมเราหายไหม ไอเทมเราหายไหมไม่หายนะมันก็ยังอยู่นะครับฟอเรนติโน่อะฟอเรนหนึ่งดาว เอาฟอเรนลงแทนตัวนี้มาปะ แล้วก็ขายเลยสองตัวนี้ นะครับอ่ะอย่างนี้ฟอเรนติโนไม่มีของนะครับจะสู้ได้ไหมฟอเรนติโนไม่มีของอ่าได้แทงครั้งหนึ่งก็ยังดีเพื่อน อันนี้เราของใส่ให้ยาเตะให้ไฮยาเตะนะครับซึ่ง ดาบสายฟ้า ยอนอ่ะเราจะใช้ยอนไหมเกมนี้เอามาก่อน เฮเลนเราสองดาวไปแล้วเราไม่เอาเพิ่มนะครับ ซีเนียลอ่ะ อ่ะยอนกับซีเนียลแล้วกันอ่ะเผื่อได้ใช้เพื่อน อ่ะ อ่ะให้ยอนไปเพื่อน กับซีเนียลอ่ะ เราไม่ใช้แล้วฟอร์เรนใครจะใช้ก็ใช้ไปเพื่อนอ่ะ อันนี้เราก็ไม่ใช้โอเค เราจะเน้นเล่นเผ่า beast นะครับเพื่อนที่อย่างที่บอกนะ โอเคแบบนี้ได้เลยเพื่อนเราชนะอยู่นะชนะต่อเนื่องอยู่นะครับ อ่ากบเรากี่ดาวกบเราดาวเดียวซื้อมา อันนี้ซื้อมาโอเคเพื่อน อันนี้ไปแทนกบดีไหมอ่ะอย่างเงี้ย หรือว่าตัวนี้อย่างนี้เพื่อน อย่างนี้ดีไหม อ่าวางตัวไปอ่ะลองลองวางอ่ะประมาณนี้เพื่อนอ่ะลองดู ลุย ลุย ลุยโอ้มีฮิวเลือดนะครับเรียบร้อยนะครับ ได้เกาะเหรอเพื่อน เกาะก็เอาให้ตัวนี้แล้วกันนะครับ ได้กบสองดาวเพื่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้เราไม่ซื้อนะแต่เราควรที่จะขึ้นเพิ่มนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ ยังไงมันก็ไม่ทันอ่ะประมาณนี้ เอาตัวนี้ให้ ให้ตัวนี้ดีกว่าครับ ให้ตัวนี้ ยืนแทงให้นะครับ ส่วนยอนเราเอาไว้ตรงกลางอย่างนี้ดีไหมเพื่อน เนี่ย อันนี้เรา เอาเราเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนอะ เอาตัวมายืนคุ้มกันยอน ให้ยอนเราได้ยิงนะครับ เฮ้ย สามดาวเลยเหรอเพื่อน เกินไปไหมอะ เดี๋ยวนะ โหดเกิน สามดาวมาได้ยังไงเนี่ย รอบที่หกเอง <laughs> โอ้โห ของเราไม่หายนะครับ อันนี้เขาว่าของดีนะ ถ้าเราได้มา เราต้องจัดนะเพื่อน แล้วก็ เอาให้กบใส่ เอาให้กบใส่ ยอนเฟนิกซื้อหนึ่งครั้ง เฟนิก อ่า อ่า ยอนเฟนิกซื้อหนึ่งครั้ง เฟนิก ตัวนี้แทน เฟนิกแทนดีไหม เอาแบบนี้ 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 อ่ะ ให้ฝั่งเราได้ยิงนะครับ ตอนนี้เรา beast สามเซนสอง carry สอง อ่า เราดึงเอาฟอร์เรนมา ดึงมาเขาแทงเราหรือเปล่า <laughs> โอ้โห ดึงไหมเขาแทงจริงด้วยเพื่อน <laughs> เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวนะ เพื่อน <laughs> เราดึงฟอร์เรนมาให้มาแทงเรานะครับ ฟอร์เรนแทงเราไส้แตกเลยนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยว turn หน้าเราจะอัพเป็นเวลหกนะครับ turn นี้ก็เอาประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะผมว่าเราต้องเปลี่ยนใหม่เพื่อน เอาแบบ เอาแบบยืนมาอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เขาแทงอย่างนี้ดีกว่า โอ้โหตะกี้ดูเหมือนเราดึงมาให้เขามาแทงเราอะครับ อันนี้จะได้มีตัวยอนช่วยกันตี ตอนนี้เราเหลือเงินไว้ที่สามสิบบาทนะเพื่อน นะ เราต้องคีปเงินเอาไว้ด้วย ไปเพื่อน อ่า อย่างนี้ได้อยู่ ไม่ใช่ว่าดึงฟอร์เรนมาแทงตัวเองตายคู่เมื่อกี้เนี่ย โอเคนะครับ ได้อยู่นะ อันนี้เราฮิวเลือดตัวเอง ไป โอเค เราชนะแล้วเพื่อน อ่าหนึ่ง อ่าซื้อนะครับ เหลือสามเก้าเหรอ อ่าลองอีกสักครั้ง เอมิลี่ เราบอกว่าเราจะขึ้นใช่ไหม อ่า เอาตัวนี้มา อ่าเอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีแล้วเพื่อนอ่ะ มา เรามีกี่ beast เมื่อกี้สี่ beast แล้วนะเพื่อน สี่หรือสาม เดี๋ยวนะยอนเราจะไหวเปล่า อย่าโดนแทงก็พอ ถ้าไม่โดนแทงก็ไหว <laughs> เกือบแล้ว โอเคเราต้องรอตัวแท้งเรามานะครับเพื่อนๆอย่าง อย่างเคลสบาลดัมนะครับเราต้องรอสองสองตัวนี้มานะ เราถึงจะมีตัวยืนได้ ไป โอ้โหเรียบร้อยเพื่อน ไม่มีมาใกล้เลย หรือว่าอันนี้เราจะเอาใส่ให้ตัวนี้ดีเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้เราก็ให้ตัวนี้กระโดดไปข้างหลัง แล้วก็ ให้ตัวนี้อยู่ตรงนี้ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยเพื่อน อ่ะ อ่ะลองดูลองดูเราต้องเรื่องการยืนยืนตำแหน่งก็สำคัญนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่า เราควรจะยืนยังไงนะ อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้หน่อยนะครับ เดี๋ยวนะผมว่าตัวตัวเนี้ยเราเอามาไว้ข้างหลังเลย เราแบบ ดึงมาไว้ไกลๆเลยดีไหม อายาเตะเราไม่ใช้เพื่อนอ่ะสองดาวสองดาว รักษาเงินไว้ที่สี่สิบก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ ตัวนี้เราเอาให้ ตัวนี้นะครับ แล้วเอา เราเอาโดดมานี่เลยไหมโดดมาหาตัวเนี้ย แล้วเราจัดตัวเราไว้ประมาณนี้ครับตัวนี้ยืนตรงกลาง เนี่ยเอาไว้อย่างเงี้ย อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูครับเอาไว้อย่างนี้แล้วกันเอาตัวนี้กระโดดมาปุ๊บมีตัวมาค้ำแล้วก็มีตัวยอนเรายิงอ่าได้อยู่ได้อยู่อันนี้เราคือเราวางแผนไว้นะครับ อ่าโอเค เนี่ย แบบนี้แบบนี้แบบนี้เราฮิวรัวๆเพื่อนเราฮิวรัวๆเราชนะแล้วโอเค รอบที่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าเราไม่เจอตัดเลือดนะเพื่อนถ้าเจอตัดเลือดมันมันน่าจะฮิวไม่ขึ้นนะผมว่า อ่า อันเดียวพอไหม หรือว่าสองอันเพื่อน เพื่อนคิดว่ายังไง อ่ะสองอันไปเลยเพื่อน สองอัน ให้กบไปอันนึง อ่ะ ไป เอาตัวเด็ดๆเข้ามา บาวดัมเรามาเพื่อน นะ
My vigil shall never be broken.
อ่ะ เฟนิก เดี๋ยวนะ เรายังขึ้นไม่ได้ ตอนนี้เรามีสี่ beast แล้วนะครับ บาวดัมเอาไว้ก่อน อ่ะ อ่ะ เอามารวมไว้ตรงนี้
My vigil shall never
อ่า อย่างนี้ อย่างนี้เพื่อน อ่า เอาเข้าไปด้วยกันอย่างนี้ โอเคละผมว่า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันค้างหรือยังไง อุ้ย เขามีสามดาวอ่ะเพื่อน สองตัวด้วย เดี๋ยวนะ แต่ว่า แต่ว่าเรามีตัว เรายืนได้นะ <laughs> เขามีสามดาวสองตัว แต่เรายืนได้เพื่อนเมื่อกี้ เกือบแล้ว ต้องขึ้นหรือเปล่าเพื่อน ขึ้นไหม เอาขึ้น ขึ้นเพื่อน ถ้าขึ้นไหวอ่ะ เอาบอลดัมมาลงตรงนี้ครับ เอาบอลดัมแบบแยกไปเลย
For feats of strength.
หรือว่าเอาบอลดัมมากันไว้ อย่างนี้ เขาโดดมาสองตัวปุ๊บบอลดัมกันตัวนี้ยิง หรือเอายอนไว้มุมอย่างนี้เพื่อน หรือว่าอย่างนี้ อ่ะ อ่ะ ลองดูครับ หรือว่าอย่างนี้ อ่ะ อ่า เราดึงมาสองตัวครับ คือเราป่วนเขาอยู่นะ คือเหมือนเราดึงเอาสองตัวไกลๆ ตัวที่อยู่แถวหลังเข้ามาสองตัว เรา เราเขาเหมือนเขาเสียขบวน <laughs> เพราะเรามี เรามีไอ้ตัวเนี้ย แรงเบเกอร์เนี่ยครับ เราป่วนเขาอยู่นะเมื่อกี้ อ่า อ่า ขอลองอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพื่อน อ่า คิดไม่ผิดที่ลองเพื่อน เราคิดไม่ผิดจริงๆ ไหน หมึกเราอยู่ไหน อ่า ยังไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ให้หมึก ให้หมึกนะครับ อันนี้ให้หมึก อันนี้ให้ หมึก อ่า เอาของเน้นเอาของให้หมึก อ่า เราเจอทีมเดิมนะครับ ตอนนี้เราเอาของให้หมึกแล้วนะ ให้หมึกกระโดดไปแถวหลังนะครับ อ่า เอาไว้ไหมเนี่ย เอาไว้ก่อน ว้าว อันนี้ดีอยู่นะ มีโอกาสที่จะขึ้นสามดาวได้นะเพื่อน เป็นอีกเราสองดาวไปแล้ว อ่า บอดัมเรามา เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ โอเค ผมว่าเราอาจจะเอายอน ยอนกับเฟนิกยืนไว้ตรง ตรง ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ เอายอนกับเฟนิกยืนไว้ตรงนี้ เอาเขียว เอ่อ ให้ยอนไป อ่ะ เอาไม่มีใครใช้จริงเหรอตัวนี้เพื่อน เดี๋ยวนะ เหลือเยอะไหม เหลือเยอะอยู่นะเพื่อน ไม่มีใครใช้อ่ะ อ่ะ ตัวนี้มาเพื่อน อ่ะ พอแค่นี้ก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอายอนมายืนตรงนี้ เฟนิกยืนตรงนี้นะครับ อันนี้ไว้อย่างนี้ อันนี้ไว้ห่างๆกันไว้นะครับ หมึกจะดึงมา ตัวนี้จะดึงมา แล้วจะมีสองตัวของเราขนาบไว้อยู่อย่างนี้ อ่า ตัวนี้ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ อย่างนี้เพื่อน อ่ะ ลองดู อ่า เขามีตัวมาล้วงเราตัวหนึ่งนะครับ แต่ล้วงไม่ถึงยอนเราก็ไม่เป็นไร ฟอร์เรนอย่าแทงเราก็พอ แทงเราตายเฉย อ่า โอเค แต่ฟอร์เรนก็โดนตัวของเรา เราฮิลได้นะครับ โอเค อ่า โอเค ได้ อ่า โอเค ดีที่เราไม่เสียเลือดเยอะนะเพื่อน อันนี้โอเคอยู่ เบเกอร์มาอีกแล้วเหรอเพื่อน เดี๋ยวนะ เบเกอร์มา เอาอีกเพื่อน จัดให้ครบ เอาตัวไหนดี อ่ะ หมึกมาจนได้ โอเค อึบ อ่า สามดาวมาเพื่อน แบบนี้ ค้ำไฟยาวๆเลยครับ อันนี้สามตัวให้มากองอยู่ตรงนี้เพื่อน อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวนะ อ่า ตัวนี้มีของน้อยไป ตัวที่จะค้ำไฟให้เราได้ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาให้ตัวนี้นะครับ คนละชิ้น อ่า คนละสองชิ้นแล้วกัน อ่า อ่าโอเค เรามีสองตัวค้ำไฟนะครับ เราต้องหาตัวที่เป็นของอ่ามาให้ หมึกกับตัวนี้ของเรานะครับแล้วเนี้ยผมว่าเรายืนได้ละ เดี๋ยวหา อะไรเอามาให้ให้เราได้ลงบอลดัมอีกตัวหนึ่งนะครับ ย้อนเราสองดาวแล้วเราไม่เราเพิ่มไหมอ่ะซื้อเพิ่มไหมหน่อย หมึกมา
I am the terror of the seas.
อ่าโอเคอันนี้ไม่ได้แล้วปล่อยก่อนนะ เราย้อน เราเอาไว้อย่างนี้เพื่อน อ่า เอาไว้ค้ำไว้อย่างนี้ดีกว่า เอาไว้อย่างนี้นะครับ เราลากเขามารวมกระจุกไว้ตรงกลางเลยสามตัวเราดึงมาครั้งเดียว ให้มันจบจบไป โอเคนะครับตัวแถวหลังเขา เราล้วงหลังเข้ามา แล้วเราก็สาดไปข้างหลังนะครับ โอเค ไหวไหมไหวอยู่นะเพื่อนไหวอยู่นะโอเค เรามีแท้งสามดาวนะเพื่อนแท้งเราโหดอยู่นะ ดูถูกไม่ได้เลยนะแท้งสามดาว แล้วตัวแท้งเราเนี่ยมันเป็นตัวที่ตีแล้วติดติดไอ้นี่ด้วยเพื่อนติดอะไรติดใบนะครับ เพต้าเราไม่ใช้เพื่อนเกมเนี้ย อ่าตัวนี้มาเพื่อน เราขึ้นได้เลยไหมเนี่ย ขึ้นเลยครับเราต้องการ อ่าเราขึ้นไปเลยเพื่อน เอาตัวนี้ไปฮุบ
Tis time for feats of
เอาอย่างนี้อ่าเพื่อน
Terror of the seas.
อ่า เดี๋ยวเราผมว่าเปลี่ยนเอาไอเทม กระโดดมาให้บอลดัมกระโดดไปหลังเดียวเพื่อนสำหรับกบนะผมว่าน่าจะคุ้มกว่า ให้บอลดัมกระโดดไปข้างหลังเลย โอเคไหมเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเอาบอลดัมมาอยู่ตรงกลางแล้วให้บอลดัมกระโดดไปหลังนะครับแล้วเราก็เอากบมายืมยืนรับ damage ให้โอ้ยอย่างนี้เยี่ยม มีสามเบเกอร์ สามแรงเบเกอร์ อ่า เพต้าเราไม่ใช้นะเพื่อน อ่าเราเอาไว้ก่อนเพื่อนเดี๋ยวนะ ตามแผนเราเราจะเอาบอลดัมมานะครับมาไว้ตรงนี้ มาไว้อย่างนี้เพื่อนกระโดดไปมีตัวรับ damage สามตัว สองตัวนี้ยิง เดี๋ยวนะแต่ตัวนี้ต้องเอาไปแทนบอลดัมก่อนเดี๋ยวบอลดัมจะทำให้เรา เสียทรง
My vigil shall never be broken.
เขาคงงงนะเพื่อน เจอ Rank Breaker เราสามอันแบบกองหลังที่เขาเซตเอาไว้เนี่ย เราคือเราดึงมาหมดเลย ไอตัวที่อยู่ห่างๆ แล้วเราก็ทำเขาเสียขบวนเขาจะเล่นยากนะครับ ตอนนี้เรากี่ beast แล้วเนี่ย แต่ damage เรายังไม่ค่อยมีนะครับ เราต้องมีของ damage มาให้ ตัว damage เราด้วยนะครับ ซื้อมาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ลงไป ซับฟ้า ซับฟ้าให้ตัวนี้ครับ อ่า ผมว่าแบบนี้โอเคอยู่นะ เพื่อนๆว่ายังไง ได้ไหม แล้วเราก็เก็บของไว้ มีอะไรอีกที่เรายังไม่ได้ใส่ ทำไมมันขึ้น อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้เอาให้ตัวไหนเพื่อน เอาให้ตัวนี้แล้วกัน เบลดัมอ่ะ เบลดัมให้ออก skill แรงๆหน่อย เดี๋ยวนะ ซับไฟอันนึงทำไมมาอยู่ตรงนี้เพื่อน เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยว ซับไฟอีกอันนึงมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพื่อน เอามาแทนตัวนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาให้ อ่า อย่างนี้เพื่อน อย่างนี้ได้อยู่ โอเค แบบนี้โอเคเลยครับเพื่อนๆ อันนี้เราป่วนเขามากเลยนะ <laughs> สามเบเกอร์ มีซับฟ้า เออ ต่อไปเราต้องของ damage นะเพื่อน อันนี้ไม่รู้ damage ไปนะ แต่เอาแต่ลองเอากัน นี่ตัดเลือดนะครับ ที่เราต้องการนะ เราเอามาให้ยอนเพื่อน ตอนนี้ยอนมีตัดเลือด มีสายฟ้า เดี๋ยวนะ แล้วก็ เดี๋ยว เอาของให้ให้ตัวก่อนนะครับ บาลดัม บาลดัมไม่ใช้อันนี้เพื่อน แล้วก็ โอ้ตัวเราเยอะเกินเพื่อน อ่ะ อ่ะ อันนี้ของเราเยอะอยู่นะครับ แล้วเราก็ ไม่ได้ซื้อตัวด้วย คือเราจัดของไม่ทันนะครับ แล้วเราก็ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมเขามากันเยอะขนาดนี้ เขาเอาเราลงหรือเปล่าเพื่อน ถ้าเอาลงเราจบเลยนะ อ่า เสมอหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเสมอนะครับ โอเคเสมอ เกือบแล้วเพื่อน เซฟิล่า หมึกเบลดัม นาคอส เดี๋ยวนะเราขาดตอนนี้เราขาดอะไรขาด damage นะเพื่อน ตายเกิด ตายเกิดเอาให้ยอนไหมเพื่อน เอาให้ยอนแทนอันนี้ อันนี้เอาให้เบลดัม อ่ะ อันนี้เอาให้เบลดัมแทนอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ เอามาให้ใคร เอามาให้ตัวนี้ อ่ะ เฟนิกซ์เรายังไม่มีของ โอเค ไม่เป็นไรเพื่อน อ่ะ
My vigil shall never be.
มีตายเกิดนะครับ โอเค แบบนี้ได้อยู่เพื่อน <laughs> แบบนี้ แบบนี้ได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาเฟนิกซ์มายืนอยู่ฝั่งเดียวกับยอนนะครับ เพื่อให้ เอามายืนอยู่ห่างจากยอนนิดนึงแล้วกันนะครับ เทน อ่ะ
Justice reigns supreme.
โอ้ กว่าจะมานะลูกพี่ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอาเทนลงนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ เอ้า ย้อนแล้วอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย ลูกพี่ เราจะทำบั๊ก ไม่ใช่บั๊ก จะทำ เอ่อ ท่า โอ้โห เรียบร้อยเลยเพื่อน เดี๋ยวยอนตัวที่เราเอาลงถูกตัวเปล่า โอเคอยู่ แต่สู้เขาไม่ไหวครับ เอาไหวอยู่เพื่อนไหวอยู่ แต่เมื่อกี้เราจะทำไอ้ตัวนั้นเพื่อน แต่มันไม่ทันนะ เดี๋ยวรอบนี้ต้องทำใหม่ ถ้าไม่ ถ้าเขาไม่ตายก่อนนะเพื่อน ไม่รู้ว่าเลือดเขาเหลือเท่าไหร่ ชนะหรือเปล่า โอเค โอ้ม้ามาด้วยเพื่อน อ่ะ ทำไปก่อนหนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอาเทนลงนะครับ แล้วเราก็ซื้อม้า แล้วก็เอากลับไปหนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ม้าลงแทนบาวดัมไปก่อนครับ อ่า แล้วของที่เราจะใช้เอาเพื่อนดูนะ มันมีอะไรที่เราจะให้ม้า มาโอ้ใส่ได้ชิ้นเดียวด้วยเหรอ นะ เอาซับฟ้าจากตัวนี้ให้เนี่ย โอเคไหมเพื่อน แล้วก็เอาตัวนี้ให้ ให้บอดัมให้ปลาหมึกอ่ะ เอามีม้ามาอีกตัวด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ เราเอาตัวนี้ก่อนลงก่อนนะครับ แล้วก็ม้า แล้วเราก็ขาย ขายยอนยอนไม่น่าได้ใช้แล้วเพื่อนอ่ะ เอาม้าลงมาก่อน
Is fleeting. Darkness is forever.
อ่ะ อ่ะ
Face the seven incarnations.
อ่ะหมึก ยอนอ่ะ
Shall vanquish darkness.
อ่ะ จินนา อ่ะเพื่อน
Justice reigns supreme.
อ่ะเอาแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจัดของให้ไม่ทัน
Justice reigns supreme.
ของฟ้าเรายังไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้อ่ะเอามาให้ม้าแล้วกัน เอามาให้ม้านะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราไหวหรือเปล่าเนี่ย เขามีม้ามานะครับเพื่อน เราไม่มีตัดเลือดนะ ตอนนี้ตัดเลือดเราอยู่ที่ไหน อ่าเราชนะแล้วเพื่อน <laughs> เราชนะเพราะว่าเสมอนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าชนะเพราะ damage นะครับ โอเคนะครับ คือของเราตัวก็โอเคอยู่นะครับ แล้วเราก็รักษาเงินอะไรโอเคนะครับ แต่มันติดอยู่เรื่องเดียวตอนนี้คือเราเปลี่ยนของช้า แล้วเราก็ คิดช้าไปหน่อยนะครับ มันก็เลยทำให้ อ่า อ่าเราอาจจะชนะ เพราะว่าไม่เผลอๆเราอาจจะแพ้ถ้าเกิดเขามีเลือดเหลือเยอะนะครับ พอดีเลือดเขาเขาเหลือน้อยนะครับ เราก็เลยชนะนะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน